ได้ครับได้ครับอย่างนั้นให้เราช่วยแนะนำด้วยนะฮะเกี่ยวกับการป้องกันโรคระบาดโควิดนะครับ ไม่ใช่ว่าอ้างแต่สิทธิ์อย่างเดียว ต้องบอกด้วยเรื่องป้องกันโรคระบาด
คุณมีหนังสือมาหรือเปล่าล่ะแค่มาอ้างว่าสิทธิ์น่ะ ที่มันที่ส่วนบุคคลน่ะ
แล้วทำไมคุณเนี่ยเขาขายเนี่ยทำไมคุณไม่จัดการให้เรียบร้อย
เอ้า นี่มันไม่ใช่
ทำไมไม่ให้เขาใส่ถุง
มันไม่
มันติดโรคระบาดเข้าใจไหมถ้าเกิดเป็นโรคระบาดขึ้นมาทำไง
นี่มันไม่ได้เป็นตลาดนี่เจ้าของตึกเขาขายกันเอง ผมดูดิ
นั่นแหละคุณมีสิทธิ์เนี่ยคุณไม่บอกเขาว่าไม่ประชาสัมพันธ์เขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คุณต้องประชาสัมพันธ์เขาไม่ใช่มาอ้างอย่างนี้
นี่นี่นี่ตึก
อ้างเลอะเทอะ
ตึกเขาดูแลกันเอง
ดูแลได้ไหมคุณไม่บอกเขาว่า
ไม่เอาผมไม่ได้ดูแลแล้ว
คุณบอกอ้าวทำไมพูดว่าไม่มีดูแลแล้วน่ะ
เอา
ทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะเมื่อกี้คุณพูดอ่ะ
ตรงนี้นี่นี่คือนี่
แล้วตอนเนี้ยถ้าเกิดโรคระบาดขึ้นมาจากที่นี่คุณจะทำยังไง คุณสามารถรับผิดชอบได้ไหม
มัน ไม่ใช่นี่นี่มันคน
คุณรับผิดชอบได้ไหม
นี่ผมดูแลตรงกลางนี่
คุณอย่ามาพูดดูแลแล้วอย่างนี้ยผมไปถามบอกตรงนู้นอ่ะ ผมไปแนะนำให้เขาเนี่ยเป็นประโยชน์กับประเทศชาติไหม
ผมดูแล ไม่แต่คุณต้องขอ
ไม่ใช่เป็นผลให้กับตัวของคุณ
ไม่คุณต้องขออนุญาตก่อนสิ
คุณอย่าเห็นแต่ตัว
เอา
นะคุณอย่าเห็นแก่ตัว
คุณต้องขออนุญาตก่อนสิ แล้วตึกเนี่ยมันของตึกเขาไม่ใช่ของตลาด
แล้วให้ผมเดินทางไหนอ่ะนี่ผมมาประชาพันธ์กันเนี่ยนี่ผมเนี่ยผมก็ช่วยประเทศชาติเนี่ย
ช่วยยังไงอ่ะช่วยประเทศชาติยังไงอ่ะ
คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
ช่วยยังไง
แล้วทำไมเนี่ย คุณไม่ป้องกันเนี่ยฮะ
หาช่วยยังไง
เราไม่ช่วยไงทำไมไม่ช่วยป้องกันเนี่ย
ไม่ป้อง เขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้ใส่ถุง
ช่วยอะไร
ฮะ
มึงช่วยอะไรวะ
มึงกับใคร
กูเป็นใครก็ได้
นี่เดี๋ยวก่อนใจเย็น
ไม่กูเป็นใครก็ได้
มัน
มึงอะใครอะมึงใคร
ก็นี่ไงผมก็ใส่ชุดแบบอยู่นี่ไงฮะ
สัตว์ก็แจ้งจังเลยหวยมันมาถ่ายแต่ลูกเจ๊แค่เก่งจังเลยมาเลยมาตัวตัวมาเอามามาไอ้สัตว์ทำมาหาแดกไม่ได้อยู่แล้วคุยเลยนักหนาไอ้สัตว์เก่งจัง
เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งว่าจะให้ใส่ถุงหรืออะไรไง เราเลยไม่รู้
เข้ามาประชาสัมพันธ์เรื่องโควิด
เข้ามาเข้าค่ะเข้าเข้ามาแต่ประชาสัมพันธ์
เราเข้ามาประชาสัมพันธ์เรื่องโควิดนะครับ ไม่ใช่ว่ามากลั่นแกล้งอะไรกัน
มันมันเราปกทำเต็มที่แล้วเราทำให้สะอาดเต็มที่แล้วพี่แต่ก่อนพี่เข้ามาดูเรายอมรับว่าแต่ก่อนนะมันมันแย่จริง
ครับ ใช่ครับ
ทุกวันนี้เราปรับปรุงตรงนี้เราแทบจะนอนกันได้แล้วมันสะอาดมากแล้วตอนเนี้ย
ครับผม ครับผม
ถ้าฝนตกปุ๊บไม่เกินสิบนาทีน้ำแห้งหมด ไม่มีขัง
ครับผม
ตอนนี้
ครับอันนี้รับทราบรับทราบ
เราทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ เราเราพยายามทำให้ดีที่สุด ไม่
ครับผม
ไม่อยากไม่อยากให้มีปัญหาเลยจริง ๆ
ครับ
แต่อยากรบกวนพวกพี่ๆช่วย
ถ้าเราเข้ามามาตรวจสอบมาดูแลเรื่องการติดเชื้อติดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะตรวจสอบเราเรายอมรับ ค่ะ
เขาทำที่ส่วนรวมนะ
พอเราไม่เข้ามาเขาก็ต้องร้องว่าเราไม่ดำเนินการเข้ามา
ค่ะ เรายอมรับเรายอมรับอยู่ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วทุกอย่าง
แต่มันมันเราเราไม่ได้ขายของกันมาเดือนสองเดือนสามเดือนฟักเนื้อกัน
ใช่ใช่เข้าใจ อันนี้เข้าใจเรื่องการค้าขาย
จนแทบเป็นหนี้เป็นสินกันทุกคนน่ะ
คนแล้วไม่ได้
เราเหนื่อยแล้ว เราเหนื่อยแล้วจริง ๆ อยากให้พวกคุณเห็นใจประชาชนอย่างพวกเรามั่ง
เรายอมกันมาเยอะแล้วไงยอมกันมาเยอะแล้ว
เรายอมกันจริงๆ เรารื้อสามวันคุณให้รื้อสามวันเราก็รื้อสามวันให้เสร็จเลย
ตอนพรุ่งนี้เราเข้าประชุมกัน
เราไม่มีอะไรจริงๆ ค่ะ
ครับ
เพราะตลาดเขาก็ไม่
นะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอโทษทีนะคะ
เขาให้แม่ค้าอย่างเดียว
ครับผม
ขอบคุณ
ตอนเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เออแม่ค้าอย่างเดียวเลยเขาไม่
ก็มีประทัด
พวกหนูเป็นหนี้กันหมดหมดแล้วตัวเนี้ยเอาจริง
เราไม่เข้าเข้าใจ
ๆ นะ
เนี่ยห
หนูขายมาตั้งแต่
แต่ว่า
ไม่เคยมี
อายุ
บอกนิดนึงว่าเจตนาที่มานี่ไม่ได้
เด็กๆแล้วตอนนี้หกสิบห้าแล้ว
ผมก็เดินมาตั้งแต่
มากลั่นแกล้งแต่ว่า
ค่ะ
ตัวเท่าเนี้ย
ใช่
เขาคนนั้นเขาก็จะจะ
มันมัน
ทีนี้ก็แม่ตีเนี่ยที่ขายกระเพาะปลาผมก็มานั่งกินอยู่
เหนื่อยแล้วไงเขาลงไม่ได้เลยคนนั้นอ่ะเขาขายไม่ได้เลยจริง ๆ เขาก็เหมือนตะ
ผม
ใช่เนี่ย
บะแตกนิด
ก็สนิท
ขายกันมา
นึงนะ
กับตีเรียนกันมาด้วยกัน
ทำทุกอย่างอะไรทุกอย่างอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
เรายอมทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
จน
อันนี้มันอยู่ที่ผู้ใหญ่
พรุ่งนี้เขาประชุมเสร็จก็มีบทสรุป
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
จนตลาด
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เขา
ขอบคุณ
ผมสวัสดี
ไม่ยุ่ง
ค่ะ
ครับ
กับเราแล้ว ตลาดเขาไม่ยุ่งกับเราแล้วตอนเนี้ย
ฮะ ไม่ตลาดเขาจะโยงมา